วันนี้พี่ด้วยที่จะอยู่กับลุงกันนะลุงกำนันกี่เกมเหรอ <laughs> ไอ้เชี่ยผมชอบอ่ะผมชอบเกมนี้ว่ะไอ้เหี้ยฉากซิทคอมนี่ว่ะนี่แหละครับเกมแรกเจอกัน ล้อเล่นล้อเล่นไอ้เชี่ยเล่นดีเหรอวะแม่งไม่เบื่อเหรอวะทุกคน เล่นทั้งวันเล่นเล่นแม่งทุกวันไอ้เชี่ยเกมอีกแล้วเหรอวะแต่ไอเทมแม่งมีแค่เทียถ้ามันเป็น เอช แอล เจ ได้เดี๋ยวผมจะเล่นอะของมันเป็นรีเดมมาเดมันไม่ใช่รีเดมแล้วนี่หว่ามันเปลี่ยนชื่อแล้ว <laughs> ผมรู้ว่าทุกคนอยากดูเว้ย ใครไม่อยากดูแต่ผมอยากเล่นไง อ่าซิลเวอร์เมียไหมซิลเวอร์เมียเกฟดีป่าวะ จริงคอนตันอ่ะจัดไป จัดไปครับ มันใส่เกฟเก่งป่ะมันใส่เกฟเก่งป่ะวะ เอ็ม หนึ่ง เล่นได้ด้วยไหมพี่มันมีคนเข้าได้นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เขาก็แรง เอ็ม เขาก็เข้ามาได้นะ เออ ขายตัวทำอีคอนก่อนแล้วกัน มันใส่เกฟเก่งป่ะวะไอชิ้นเนี้ยผมเหมือนผมผมว่าเหมือนจะไม่เก่งเลยวะแม่งตีโคตรช้าไอ้ <laughs> แม่งช็อตกันแบบช็อตกันจริงๆอ่ะใส่ไอเทมเนี้ย เฮ้ยแล้วใส่ใส่อะไรดีวะทุกคนเล่นอะไรดีวะตอนนี้ผมเอาซิลเวอร์เมียมาแล้วอะ คิดว่าไง ไม่เก่งเออผมว่าไม่เก่งไอ้เชี่ยแม่งโคตรช้าเลย เออ เออพี่ชายไม่ใช้จีบีใหม่ที่สุ่มมาอันนี้มันไอดีไอบอลนะดิครับไอดีเพื่อนผมมาดิ เพราะว่าผมเอามาเล่นกับคนดูอะไอดีผมมันน่าจะกดกันไม่ได้ เอามาเล่นกับแบบ rank Diamond rank M อะไรเงี้ยเล่นได้ครับ หมาแมวหมาแมวผมก็เล่นเบื่อแล้วอะไอ ซิลเวอร์เมียดอลกับไอ้นั่นอะนาฟิลี่อะ อืม ก็เลยคิดว่าไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า จิงน่าจะเป็นคำตอบได้นะจิงโชจินใส่คอนสแตนโคตรโหดอ่า โอเค ชุดไปครับพี่เล่นไซเฟอร์หน่อยแต่ถ้ามีตัว drop มาต้นเกมเดี๋ยวผมจะเล่นฮะขอกันเยอะเหลือเกิน ผมแอดมินก็เล่นออกก็เดีมันคนละแนวทางกันอะ <laughs> ถ้าเล่นถ้ามัน stun ถ้ามัน stun โหดจัดเลยพี่เล่นจิงแต่ เลนก้ามันแรง แล้วงั้นใส่จิงหรือว่าใส่เลนก้าดีอะ คิดว่าไงครับ เอ่อเด็กใต้มีปืนวะนี่ผมทรง <laughs> เออเหมือนไหม เออเหมือนเลยใส่จิงดิปะวะใส่จิงหรือว่าใส่เลนก้าเดี๋ยวว่าแต่เลนก้ามาแล้วนะ เลนก้าถือเทียแต่จิงถือเกาะผมเอาเลนก้าก่อนดีกว่าเนาะ แล้วได้โชจินด้วยเลนก้าดีกว่า ฮะฮะฮะ ไหนๆก็แพ้อยู่แล้วขายทำตังด้วยนี่เป็นไงไอ้เหี้ย เรามันใจถึงพึ่งได้อยู่แล้ว จิงเล่นเลเบลหรือแอมบูตดีพี่จิงเล่นพังอะครับโหด แล้วก็โลเธอละรอบอะเก่งเลย จิงดิพี่จัดไปครับ กดพร้อมเจอพี่ไหมไลฟ์มัน delay ไหมครับผมไม่ได้เปิด delay ไว้นะเมื่อไรเซตใหม่จะมาผมเบื่อแล้วผมก็เบื่อเหมือนกัน เฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาไม่จ้าง น่าจะอีกสองเดือนแหละมั้งนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคอนเทนต์มาให้ต้นไลฟ์เลยจะได้หรือเปล่านี่แหละจะได้เป็นคลิปหรือเปล่าวันนี้ผมก็ตัดคลิปไม่ทันนะครับไปซื้อของเข้าบ้านมา ตอนกลางวันน่ะก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลย ผมทำไม่ทันด้วย <laughs> ทำคนเดียวแม่งทำไม่ทันไหนจะ stream อีกตัดคลิปอีกไม่ทันจริงๆแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงชดเชยให้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงสองคลิปแม่งเลย เจอกันทุกคนเดี๋ยวหาคลิปก่อนนะไม่มีจะลงเหมือนกัน เจอซีบาสามดาวอย่างบ่อยโคตรเซ็ง มันเรื่องปกติแล้วอ่ะเซตเนี้ย เซตนี้แม่งทำซีบาสามดาวกันเกลื่อนเกินเว้ย หมดความขลังเลยแต่ถ้าแต่ถ้าเราใส่ให้มันก็ แต่แม่งตีเช้าอ่ะเมื่อไหร่จะได้ cast วะนะแต่ถ้าแม่งได้ cast ก็คือแม่งน่าจะทิ่มตัวหลังทีเดียวตายเลยนะผมว่า มันได้บัตรเติร์ดเฉย เปิด execute ก่อนดีกว่า เปิด execute ลงมันโดหรือเปิดเทคคีดีกว่า เทคคีดีกว่าเทคคีดีกว่าอันนี้โชจินเนาะโชจินหรือบัตรเติร์ดไปเลยดีวะเชี่ยเลนก้ามันออกเยอะอะผมต้อง save เลือดแล้วเนี่ยมัน stage สามแล้วอะ อืม ยังไงดีวะเนี่ย ถ้าผมทำบัตรเติร์ดไปผมก็จะไม่มีโชจินใช้อะ แต่ชนะอยู่นะ ชนะอยู่โอเค เฮ้ยนี่ไง Binary Airdrop หรือว่า Bully Treasure แต่ Airdrop แม่งน่าสนจัดอะ Airdrop ดีกว่า ของดีครับ Airdrop Airdrop let's go <coughs> แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ให้เลนก้าไปก่อนอันนี้เป็นของ เราต้องเก็บเลือดอะ save เลือดผมทำของเลยเพราะว่า จะได้ save เลือดไปเวลเจ็ดอันนี้เราจะได้ของอย่างละชิ้นน่ะเชื่อแม่งคุ้มนะเล่น stage สาม Binary Airdrop แม่งโคตรดีระดับ dev ก็เล่นออก <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวคนเข้าใจผิดหมด ไอโคสามอาร์คแองน่าจะคอนเทนต์เกินบ้านนั้น เอาเฮ้ยเดี๋ยว เลนก้ากูไปไหนเนี่ย กะว่าจะ win streak กูเจอที่หนึ่งไอ้เชี่ยบอร์ดโคตรแข็ง แม่งมีไอ้นี่ด้วย
So much more.
มันอ่านว่าอะไรวะ <laughs> ผมว่าเอาใส่ให้จริงแหละดีสุดละ เพราะว่าไม่งั้นคือ เลนก้าน่าจะไม่ได้เล่น เลนก้าน่าจะตายหาแน่ๆผมต้องวางหลังๆเลยไม่งั้นมันโดน target frontline ผมผมบางด้วยแหละเนาะ ผมไม่มีตัวยืนให้อะแต่มันก็ถึกอยู่นะใส่ชิ้นเนี้ยไอ้เหี้ย บ้านนี้ไม่ค่อยแข็งด้วยหรอมั้ง airdrop ทำอะไรได้ถ้าเกิดเราใส่ item สองชิ้นมันจะแจกเพิ่มให้อันหนึ่งครับ เนี่ยเห็นไหมผมใส่ไปแค่อันนี้อันนี้คือของแจก ก็เหมือนเราได้ item ชิ้นหนึ่งฟรีๆอ่ะถ้าเทียบเทียบดูแล้วถ้าเกิดเราทำ item ได้ครบประมาณสี่ตัวใช่ปะเหมือนเราได้ item สี่ชิ้นเลยสี่ชิ้นนี่แม่งเท่ากับ component Component แปดอันเลยนะเว้ยโคตรเยอะเชี่ยลินก้าถือดาบอีกแล้วแต่มีตะหลิวให้อะเอาดีป่ะวะทำตา street หรอไม่น่าจะได้หรอกมั้ง เฮ้ยไม่มีคนเอาจริงดิ เฮ้ย เอาดิป่ะวะไอ้เชี่ย เอาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเจออะไรแปลกๆไอ้ให้ตัดก่อนแล้วกันทำตา street แล้วไปเล่นสิบ street เหรอ จริงจังปะนี่เชื่อผมต้องผมต้องขึ้นไปวะ แล้วก็หา Jinx ตัวหนึ่ง Jinx ตัวหนึ่ง Jinx ตัวหนึ่ง
Jinx? Stands for Jinx?
โอเคทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่ เล่นพังคนละคนละเซตละ ทำไงดีวะไอ้เชี่ยผมคิดอยู่เนี่ย ไปสิบอนิมาเหรอวะ ถ้าเกิดมันได้ตาอนิมา augment สามนี่คือเป็นเรื่องแน่ เชื่อไม่ไหวบ้านนี้แม่ง อาร์คแองแสง วันนี้ไลฟ์โฆษณา วันนี้ไลฟ์พี่โฆษณาเยอะมากเฮ้ยผมไม่ได้เปิดเลยนะผมเปิดเหมือนเดิมด้วย อยู่ที่ YouTube แล้วไอ้พวกเนี้ยผมไม่เกี่ยวอันเนี้ยผมไม่ได้ไปกดให้แบบโฆษณาขึ้นอะไรเลยนะ เฮ้ยขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณครับคุณเต๋า ต่อ member เลี้ยงหมูกระทะขอบคุณครับขอบคุณครับ ตา execute ให้จริง มันต้องเป็นกระทะอะดิถ้างั้นน่ะ ต้องหาที่ทุบนะ สวัสดีครับสวัสดีคุณหล่อๆนะครับ แล้วบ้านที่มีตาสีทำไมเขาไม่เอา มีคนเล่นเหรอ ไม่รู้ว่ะ ผู้สนับสนุนรายใหญ่ นายทุนนายทุน รอดู augment ไหม ผมยังไม่โลแล้วกันเดี๋ยวผมรอดู augment สุดท้ายก่อนว่ามันจะได้เป็นตา street ไหมถ้าได้เป็นตา street ก็ สนุกละ โหแล้วหมัดออกโคตรเยอะแต่ว่าผมไม่มีกระทะว่ะ เมื่อวานลงเร็วจังเมื่อวานผมเพื่อนมาหาดิแม่งมาเซอร์ไพรส์อ่ะ <laughs> พาลูกไปกินด้วยยังนั่งไม่ได้เลย ได้ดูแอดถุงชาไปแข่งไหมผมไม่ไม่ได้ไปดูเลยครับแข่งอ่ะไม่ว่างเลย กดรับยศยังไง อ๋อในดิสใช่ไหมเดี๋ยวรอผมลง stream ก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมไปนี่เดี๋ยวผมไปกดรับให้ครับใครที่เป็น member นะ เออมันจะมีไหมเนี่ยตาสีดถ้าไม่มีผมจะได้ไม่เล่นละจะได้ไปทำตานี่แทนกูหยิบมาดีไหมเนี่ย <laughs> เหมือนรู้สึกไม่ดีเลยวะ <laughs> รู้สึกมันไม่ดีเลยวะหยิบมาเนี่ยถ้ามันได้ตาสีดมันก็ดีแหละแต่เลือดเราเหลือโคตรน้อยเราจะไปเวลสิบยังไงวะมันต้องเริ่มโลตั้งบอร์ดแล้วอะโอ้ดูทรงแล้วไม่น่ามาวะ ของแบบนี้นะ ดูทรงแล้ว มานาโฟดีวะ นาโฟดีป่าวะดีละมั้งเลนก้าได้ cast ไวๆด้วย มันจะได้ล้วงยับยับล้วโลตัส เชื่อโลตัสก็คือแบบเฟี้ยวเลยอ่ะ Jinx ติดคิดได้โลตัสดีกว่า โลตัสโลตัส โอเคงั้นก็ก็คงต้องโลเลยเนาะ
You shine brightly.
มันก็คงต้องโล หา Jinx เวก
Die or something.
เลนก้า มาร์คแมน
Brother.
Where the fuck my Jinx แอด Jinx กูอยู่ไหนเนี่ย
No one underestimates Nico.
ปะปะเป็นเรื่องหา Jinx ไม่เจอ ไอ้เหี้ย frontline โคตรขี้เกียมเลยยืนไม่ไหวกูตาย เฮ้ย Jinx ถ้า Jinx มันสองดาวมันสู้ได้เว้ยไอ้เหี้ยหา Jinx ไม่เจอไอ้เชี่ยนี่เล่น Jinx เหรอ เดี๋ยวผมไม่ได้ scout เลยมันมี Jinx สามตัวเองมันน่าจะ fast เวลปะวะแต่มันเวลเจ็ดเงินศูนย์โอ้กูสนุกแล้วตานี้ binary มันสุ่มหรือเอาของที่เหมาะมันจะสุ่มตามในเนี้ยครับเนี่ย สุ่มตามที่เกมมาแนะนำเนี่ยไอ้เชี่ยสนุกแล้วผมจริงตานี้ สนุกแล้วจริงๆเชี่ย
No one underestimates Nico.
กูขอ Jinx สองดาวก่อนเนี่ยโอ้ยโคกูจะฮิต Jinx สองแล้ว โอเคโอเคโอเค ค่อยๆ roll ครับชิวๆชื่อแต่เลนก้ามจะฮิตแล้วอะทำของอะไรดีวะเนี่ย ใช่ เลนก้าไม่มีดูดเลือดอะ รีโลเนโกะไหม <laughs> ไม่มีตังค์อะดิเลือดก็ไม่มีแล้วเนี่ย frontline ผมยืนไม่ไหวเว้ย เชื่อถ้า frontline ผมยืนไหวมันชิวอยู่นะ ไม่มีของแท้งอะแย่แล้ววะต้องเอาของแท้งก่อนวะ เลโกะสองดาวด้วย เลโกะสองดาวได้ตัดฮิวกับ ตะหลิว สันนี้ก็แล้วกัน เลนก้าผมไม่มีดูดเลือดอะมันยืนไม่ได้ มันยืนตรงนี้ดีกว่า งั้นเดี๋ยวมันตายห่า โดน target แล้วมันก็ตายไม่มีดูดเลือดอะพี่ไนเฟอร์ให้ดูทีได้ไหมครับอยากเห็นพี่ไนเฟอร์สดๆได้ครับได้ได้ได้ ให้ตัวมันออกก่อนนะต้นเกมอะ จริงยิงดิ ยิงโคตรช้าไอ้เหี้ย จะยิงช้าแต่ชัวร์ ถ้าเลนก้ามันมี มันมีดูดเลือดที่มันชิวอยู่นะ <laughs> ไอ้เชี่ยจริงยิง stun ไอ้เชี่ยบ้านนั้นมัน street reroll ป่ะวะ อ๋อเวลแปดไปแล้ว แต่แม่งก็ low อยู่แล้วมันเก็บจริงน่ะ เอ่อทองตรงนั้นมัน bug หรืออะไร อันนี้เหรอครับ มันเป็นไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรอะไอ้ hack อะ ไอ้ hack ของเซตเนี้ย มันจะให้เงินเรารอบละบาทนะครับ เราสามารถเก็บไปได้ ถ้าเกิดจะเอาเงินก็ลากใส่ตัวละครแล้วก็จะได้เงิน เชี่ยบ้านนี้มันแน่นยังวะ เชี่ยจริงมันช้าจัดเลยเว้ย มันช้าจัด <laughs> แม่งต้องสามดาวอ่ะ มัน damage แรงนะ แต่ว่า แม่ง cast ช้า ถ้ามันไม่ได้ cast คือแม่งเหงาจัด แล้วกู roll ก็ไม่ฮิต ไอ้เหี้ยกูโดนไง frontline ด้วย อย่าหวังจะหาแบนเลยตานี้ ยิงโชแกตไม่เข้า <laughs> มัวหมอกแสงเลยโอเค เรามี frontline เพิ่มแล้ว รอบนี้ผมตามทำตาทำตามบุยเซอร์ก็ไม่ได้อีกแหละแม่งต้องมีกระทะเฮ้ยได้ละ ได้แล้วได้ละได้กระทะละเฮ้ยมีล็อตว่ะ เชื่อว่าจะเป็น street หรือว่าจะเป็น street เดมวย
We hide no longer.
ไหนๆก็ฮิตเลนก้าให้ก่อนแล้วกัน
Jinx? Stands for Jinx.
นี่ผมได้ เติร์ด สตรีทเดมวยแล้วกัน ให้เฟ โอเค เชียเฟมัน triple kill ของแบ่งไปชิ้นหนึ่งว่ะ อาเฟแม่งต้องเป็น carry หลักแล้วแล้ว ต้องเป็น carry หลักแล้ว แล้วให้ไอ้จิงเป็นตัว sup ต้อง cast เอาตังค์แล้ววะ เดี๋ยวโอเค โอเค คุยกันได้ครับอย่างนี้ คุยกันได้อยู่ สวยเลย ผมสามารถลงเจ็ดได้ แต่ว่า execute ผมจะหลุด แต่ไม่เป็นไร ลงเจ็ดดีกว่า
Jinx? Stands for Jinx.
จะฮิตวะ จะฮิตวะ จะฮิต วะ
Die or something.
โอ้ไอ้เหี้ยมันเต็มนี่หว่า โอ้โหมอนโดสองดาวกูไอ้เวนเอ้ยโอเค โอเคฮิตแล้วฮิตแล้วฮิตแล้ว เดี๋ยวผม cast เลยผมจะเอาตังค์แล้ว เอามาทำดอกเบี้ยหน่อย มีภาพมีทรง <laughs> ไอ้เชี่ยแทงดึง <laughs> เอาเฟแม่งแบกจัด
So much
เอาเฟ จี เอส ชิ้นเดียวแม่งแบกสัตว์ในชื่อในเกมพี่ตามชื่อช่องเลยไหมอันนี้ ไอ ดี เพื่อนผมอะครับ ถ้าชื่อในเกมผมก็เนี่ย ATH หนึ่งเนี่ยครับ เออตาก็มันมันก็ตามชื่อช่องเลยเนาะเออผมงงเลยวะ <laughs> ใช่ครับใช่ใช่ผมขาดกี่บาทขาดยี่สิบบาท เพื่อที่จะขึ้นเวล ซึ่งผมต้อง ต้องไปว่ะ เพราะว่าผมไม่อยากเสียเลือดแล้วอะผมต้องทำอะเลือดผมเหลือน้อยเกิน ทำอะไรก็ต้องทำแล้วตอนนี้ มาเดี๋ยวมาดูว่าเราจะ comeback กลับมาได้ไหม damage เริ่มมา damage เริ่มมา จริงเริ่มมี ชื่อ damage มันก็เกือบหมื่นทุกรอบอยู่นะ แบนแทนไซล่าไหม ถ้ามันสองดาวก็น่าทำอยู่หรอกแต่ผมขายทิ้งไปแล้ว ผมไม่มีของให้มันด้วยแหละ เราใช้ หนึ่งสองสามสี่เออคุ้มอยู่ binary เราพอดีเลย damage มันก็เกือบหมื่นอยู่นะ item ที่มันดึงตัวได้เล่นกับอะไรดีผมไม่รู้เลยว่ะของของใหม่อะนะไม่รู้เลย ใส่เอ่อใส่เอ่อใส่กำนันไหมเออว่ะกำนันมันได้นี่ด้วยเนาะ กำนันมันได้ แต่เวกมันได้เดวินิคอปไปดิมันได้ damage เวทไอเชียแล้วกูจะเอาเวทไปทำอะไรเออเดี๋ยวผมเปลี่ยนใส่ไอ้กำนันเดี๋ยว มาวะ เชื่อมาวะ มาวะ Jinx แม่งเป็น sup อะไอ้เหี้ยยิง stun <laughs> Jinx แม่งคือ sup เลย damage มาจากเลนก้ากับอเฟปะวะอเฟ damage สี่พันเองวะ ไม่เห็นเยอะเลย ไหวไหมบ้านนี้เทคกี้เทคกี้ จริงยิง ชิมันยิงทีมันหายไปตวงเลยวะ ได้ไออีมาด้วยโคตรแรง เลนก้าเอาให้ไง นี่ไงชิจริง damage เกือบหมื่นอยู่นะ ว่าไม่ได้เนี่ย <laughs> ชิมังกรตัน
That really hurt.
มันโหดอยู่นะเนี่ย โหดอยู่นะเนี่ยว่าไม่ได้ binary ผมครบแล้ว binary ครบแล้วเอาอะไรดีวะไม่มีอะไรน่าสนเลย <laughs> แต่ละอย่าง กันเวทแล้วกัน ชื่อแต่ละอย่างแม่งไร้สาระจัด พี่วาง street สามตัวแรกยังไงครับ street สามตัวแรกยังไงครับ หมายถึงยังไงนะครับ ทุบใส่เวกได้อยู่ครับกันเบดอะไม่แย่หรอก ใส่เวกได้อยู่นี่บ้านนี้ตายไปเลย ตายไปเลย อันนี้เขาฟิดเดิลสามดาวไปแล้วแต่ว่าของไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วนะ เขาเล่นอะไรวะเทคคี้ ห้อยหมัดห้อยหมัดไม่ได้ครับถ้าเกิดห้อยหมัดคือ binary ผมจะสุ่มมาที่เวกอะซึ่งเวกผมไม่ได้อยากให้มันเป็น carry หลักอะตอนนี้ผมอยากให้ไอ้สี่ตัวเนี้ยเนี่ยเป็น carry หลักอะให้ binary มันติด ถ้าเกิดห้อยหมัดคือมันจะสุ่มมาที่เวกด้วยแล้วมันก็มีโอกาสที่ตัวใดตัวหนึ่งแม่งจะไม่ได้ของครับแต่ห้อยตัวอื่นนะได้อยู่ ฟิดเดิล meta ใหม่ฟิดเดิลสาย cast <laughs> รอบนี้ของเป็นไงวะ ของไอ้เชี่ยนี่กับเลนก้าไม่ค่อยจะ work กันนะ ดีสุดต้องเป็น เอช โอ เจ อ่ะ หรือไม่ก็กันซีซีอ่ะบ้านนี้แม่ง stun เยอะว่ะ แต่เลนก้าเราถึกเยอะ เลนก้าเราถึกเยอะ จริงเอาให้ จริง damage เกือบหมื่นของแบบนี้เอ้ย เว้ยขอบคุณครับคุณเทพซ่า member ขอบคุณครับพี่เริ่มไลฟ์กี่โมงครับ ไอ้เชี่ยคำถามนี้ <laughs> ผมมาไม่ไม่เคยตรงกันสักวัน <laughs> ถ้า ถ้าจะเอาหลักๆก็คือหลังสี่ทุ่มครับเพราะว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยผมต้อง เลี้ยงลูกมั่งทำอะไรกับครอบครัว เสร็จก็ราวๆสี่ทุ่มครับ แล้วก็หลังสี่ทุ่มก็คือยาวๆเลยยันยันช่วงยันเช้าบ้างบางวันถ้าไหวสวิล่าแทนไซล่าได้อยู่ได้อยู่ เห็นภาพที่หนึ่ง ตอนแรกไม่มีทรงเลยนะ แต่โลหิตเท่านั้นแหละเป็นเรื่องเลย โลหิตก็คือปรับปรับเป็นเรื่องไง จริงเราตันไม่หยุดไงนี่ไงนี่ไงจริงเราตันไม่หยุด damage เป็นหมื่นครับ
Least I'm not you.
ไลฟ์ทุกวันไหมครับทุกวันครับถ้าเกิดไม่ติดอะไรนะ มาทุกวัน เอ่อเวกเวกเวก เวกเวกเวก โอเคเวกได้ล็อต ทำ ทำหมัดคิแล้วกัน ได้คลิปแล้วได้อยู่นะจริง stun เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำปกก่อนดีกว่า เอาเวลแม่งเลย เอาเวลแม่งเลย ทำปกก่อน นี่อยู่ตรงนี้เฟี้ยวๆเลย แล้วก็แคปตรงนี้เป็นปก เดี๋ยวชิ้นหนึ่งผมใส่ดาบทองให้มันจากในฮอนอะ <laughs> เราเล่น ไหวชิว โลสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวโก้มาปะ เดี๋ยวโก้มาลงทันครับ ลิงก์ donate เข้าไม่ได้ใช่เหรอครับเดี๋ยวนะ ใช่เหรอเป็นไรวะ เอ่อ เป็นอะไรเอ่ย donate เรียบร้อยครับ จี จี จิงคอนตัน โคตรโหด คลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไปพากย์ทีหลังดีกว่าเนาะ เอ้ยผมลืมกดอัด ไอ้เฮียแย่แล้ว สรุปแม่งต้องเป็นคลิปไอ้นี่อีกแล้ววะ <laughs> เป็นคลิปตัดจากในไลฟ์อีกแล้วอะ ผมลืมอัด เวรกรรม ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน